ฝากเด้อ ฝากโมบายน้อยๆ ที่บ้านของข้อยได้ทำมา อันนี้ค่ะ เป็นโมบายตัวเดียว แขวนตัวเดียวเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาให้ชมหลายๆ เลยเด้อนี่ค่ะนี่ หลากหลายสีสัน หลากหลายลวดลาย แล้วก็จะเป็นสีของใบตาล งานชุดนี้จะเป็นสีของใบตาลเด้อค่ะ เป็นสีพื้นของใบตาล ข้างล่างสุดจะเป็นลูกกระดิ่ง แล้วก็จะมีลูกปัดสีเงิน แล้วก็สีขาว สีชมพู สีเขียวค่ะ หลายๆ แบบหลายๆ อย่าง จะมีโทนดอกไม้ สีเขียวบ้าง สีเขียวบ้าง ผีเสื้อบ้างเนาะค่ะ เป็นลายใบไม้
ดูสิ
ภาพน่ารักมากเลย น้องภูเขาจัดเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นที่แขวนเป็นด้ายสี
เมื่อไหร่จะได้ดูอ่ะ
ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก จะเป็นด้ายสีเหลืองกับสีแดงค่ะเนาะ นี่สวยๆ งามๆ เต็มเลยค่ะ นี่เตรียมไว้เยอะเลย เสร็จชุดนี้แล้ว เดี๋ยวรองานชุดใหม่จะทำเป็นโมบายสมุนไพรไทย จะทำเข้าไปในหั้นนะคะ จะสวยจะหอม เดี๋ยวค่อยรอชมต่อไปค่ะ ชมปลา ชมปลาหนึ่งตัวแขวนโชว์สวยงาม บางอันก็จะเป็นจุดลูกน้ำอยู่ในตัวปลา ในใบไม้ประมาณนี้ค่ะ นี่ให้ชมภาพรวมสวยๆ งามๆ เต็มเลยค่ะนี่ เตรียมไว้เต็มเลย เดี๋ยวจะไปจัดใส่ถุงให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เวลาฝุ่นปลิวมาจะบ่ได้เกาะค่ะ อันนี้คือขั้นตอนเสร็จ พร้อมที่จะไปโชว์ความสวยความงาม ปลาตะเพียน สีใบตาล นี่จะเป็นสีของใบตาลค่ะ จะมีนกด้วยค่ะ มีนกด้วยเนาะ ลืมให้ดูนก ไอ้เราก็มองแต่ปลา มีทั้งปลาทั้งนกค่ะ นี่เจ้านก ด้ายข้างบนก็จะมีสีเหลืองกับสีแดงค่ะ สีเหลืองกับสีแดงจ้ะ ปลา นกก็มีค่ะ นกก็มี เหมือนสีเราทำแบบนี้อะค่ะ ก็จะมองสวยไปอีก มีศิลปะในการใส่สี สีบางอันก็จะคมชัด สีบางอันก็เหมือนสีเรียบเรียงไปแบบนี้ก็จะสวยเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบนก แบบงูในตัวนกค่ะ ทำเป็นลาย แล้วก็หางปลาบางตัวเราก็จะทำเป็นเหมือนเลข 9 ค่ะ วนๆ แบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ทำหลายแบบหลายอย่าง รอชมค่ะ รอชม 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 นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยน่ารัก เป็นทำลูกน้ำ ทำลูกน้ำหรือเป็นจุด จุดอยู่ในตัวปลาค่ะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อยู่ที่คนชอบเนาะค่ะ อยู่ที่คนชอบ ตัวเดียวเด้อค่ะ อันนี้ให้โชว์ตัวเดียว แขวนหน้าบ้าน หน้ารถ หน้าหิ้งพระ หน้าประตู หน้าต่างจั่งซี้ก็ได้คือกันค่ะ มุมต่างๆ ที่เราชอบว่ามองว่าในบ้านเราสวยตรงไหน หรือเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ ทองสุขชอบงานจักสาน อยากอนุรักษ์ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็คือกำลังใจมอบให้ทองสุข เพื่อเราจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำชิ้นงานออกมาให้สวยๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆ